3 2 1เด็กๆมากินเค้กวันเกิดเจเจบีแล้วเอ้าทำไมอู๋คนแรกอะครับเอิมครับเอิมค่ะเอิมคนน้องบีด้วยค่ะทำไมอูแย่งคนแรกเลยอ่ะโดนไปละโอ่งแตกโอ้ยน้องโบโอ้ยโดดแรงมากลูกห้องน้ำอีกแล้วมันต้องกินในห้องน้ำอ่ะโอ้โหบุ้งบุ้ง บุ้ง อะไรอะไร เค้กวันเกิดพี่บี ครับไอ้หนึ่งแล้วฮะฮะ วิ่ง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  วิ่ง เอาวนวิ่งเป็นวงกลมอะอย่างนี้ฮะอะอย่างนี้เอากดคูณสองเลย ขนมของอุ๋งอย่ามาแย่งนะโอ้โหยายอุ๋ง แล้วน้องโปอ่ะน้องโปกินตรงนี้เลยต้องกินในห้องอาหารเท่านั้น โอ้กินในห้องอาหารเท่านั้นนะคะเท่านั้นเลย กินจนตัวกลมเลยน้องโปเดี๋ยวเถอะ แล้วคนอื่นอยู่ไหนเอ่ย คนอื่นอยู่ไหนเอ่ยกินกันตรงไหนคะกินกันอยู่ตรงไหนคะ นี่ใครเอ่ยโอ้โหลูกชิ้นลูกพ่อให้พ่อป้อนนะครับ ยังให้พ่อป้อนครับอร่อยครับ เค้กวันเกิดพี่บีอร่อยครับแก้มตุยตุยเลยลูกชิ้น ผมชอบครับพ่อป้อนผมด้วย อร่อยครับ นี่ลูกพ่อ แล้วน้องบีอยู่ไหนนะคะเจ้าของวันเกิดคุณแม่อยู่ไหนเนี่ยเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนลูก
กินอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวโดนคนอื่นแย่ง
โอ้น้องบี โอ้โหกินจนตัวกลมเลยลูกคุณแม่5 ขวบแล้วลูก
5 ขวบแล้ว
ไวจังเลยลูกแต่หนูจะอยู่กับมาม่าจนถึงอายุ50 ขวบเนาะเราน่ะ
ค่ะน้องบีเป็นอมตะค่ะ
น้องบีเป็นอมตะเลย
ไอ้ชื่อฝุ่นขนมเลยค่ะน้องยิ่งกินน้ำเข้าจมูกเลย ต้องกินไปโยคะไปตื้อ
น้องบี
แล้วเดี๋ยวอ้วนค่ะ
แล้วโอ้โหยังกินในห้องน้ำลวกไหมน่ะไม่รู้อร่อยมันจะล่วงแล้วโปโป้ โปโป้ขาขนมจะล่วงแล้วลูกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วลูกอ๋อขอบคุณค่ะ แล้วเนี่ยไอ้คนเนี้ย อร่อยไหมอุ้ยกินเร็วนะวันนี้ไม่วิ่งเหรอวันนี้ไม่ค่อยวิ่งนะเนี่ยอร่อย วิ่งเยอะก็เข็ดโดนชี้แยกทีหลังทุกทีเลย อร่อย